ท่านสมาชิกผู้ใช้ TikTok ทุกท่านนะครับ ก็วันนี้ พบกันอีก เช่นเคยนะครับ 3 นาฬิกาถึง 5 นาฬิกา 30 นาทีโดยประมาณวันนี้ก็ เข้าสู่วันที่ 5 นะครับ วันที่ 5 สิงหาคม 2568 นะพูดคุยสนทนา ผ่านแอปพลิเคชัน TikTok ตรงนี้นะครับ นะขอบคุณทุกท่านที่ แวะเวียนผ่านเข้ามานะร่วมพูดคุยสนทนา นะท่าน บางท่านอาจจะยังไม่ได้หลับพักผ่อนนะครับ นะบางท่านก็ หลับแล้วก็ตื่นขึ้นมาแล้วนะครับ เป็น สุปปพุทธังปพุทธันติ สทาโคตมะสาวกา เฮสังทิวาจารตุจะนิจจัง พุทธธรรมสังฆกายะคตาสติ บางท่านก็ มีจิตที่ไม่เบียดเบียนนะครับอหิงสายารโตมโน หรือบางท่านก็เป็นผู้ มีใจยินดีในการเจริญภาวนา นะครับเรียกว่าภาวนายารโตมโน ถ้าบุคคลเป็นผู้ตื่นด้วยสภาพธรรม6อย่างนี้นะครับ ถือว่าเป็นผู้ตื่นใน พุทธศาสนา มันมีเรื่องราวในธรรมบท เดี๋ยวค่อยคุยกันนะครับ ก็ขออนุญาต เชิญผู้ร่วมสนทนานะครับในวันนี้
สวัสดีนะคะ
เงียบเลยนะครับวันนี้ มีใคร สนทนาอะไรก่อนไหมครับ มีผู้ถามปัญหามาเหมือนกัน ถามใน ข้อความส่วนตัวนี่นะครับ โอ้ เรื่องใหญ่เหมือนกัน ผมพูดเรื่องอริยสัจยังไม่จบ พูดไปทุกวันนี่แหละ พุทธานังหินะครับพุทธานังหิจตุสัจจวินิมุตตากถานามะนัตถิ พูดไปทุกวันนะไม่หนีเรื่องสัจจะสี่นะครับ นะ ไม่ได้หมายความว่าพูดเรื่องอื่นแล้วจะไม่พูดเรื่องสัจจะ ไม่ใช่นะครับ คือทุกอย่างเนี่ย ถ้อยพระดำรัสของพระพุทธเจ้าทั้งหลายนะครับพุทธานังหิ นะจตุสัจจะวินิมุตตากถานามะนัตถิ นะคถานามะ ขึ้นชื่อว่าถ้อยพระดำรัสพุทธานังของพระพุทธเจ้าทั้งหลาย จตุสัจจะวินิมุตตา จะพ้นไปจากสัจจะทั้งสี่นัตถิย่อมไม่มี นะครับ ก็หมายความว่า พระดำรัสของพระพุทธเจ้าทั้งหลายที่ทรงตรัส นะไม่หนีไปจาก สัจจะทั้งสี่ คือทุกข์สมุทัยนิโรธมรรค นะ แน่ๆนะครับ โดยเฉพาะทุกข์กับสมุทัย กิเลสกับวิบากกิเลสกรรมวิบาก นะเพราะงั้น กล่าวไปถึงตรงไหนก็ไม่หนีไปจากสัจจะสี่นะครับ แต่ก็มีผู้ถาม โอ้เรียนอาจารย์พูดทุกวันเนี่ย แต่ถ้าสมมติว่าเราจะออกจากวัฏฏะ เราจะออกยังไง โอ้คำถามใหญ่เลย ท่านใดจะคุยอะไรก่อนนะครับสนทนาก่อนก็ขอเชิญนะครับ คุยเรื่องอะไรก็ได้นะครับผมก็อยากฟังเหมือนกันผมอยากได้ความรู้จาก มีอะไรไหมครับ
วันนี้ยังไม่มีอะค่ะท่านอาจารย์ เชิญท่านอาจารย์เลยค่ะ
ยังไม่มีนะครับ คุณยายแอนคุณยายแอนมีอะไรไหมครับ มีข้อมูลสนทนาเรื่องอะไรก็ขอเชิญนะครับ
ช่วงนี้ก็มีข่าวเรื่องทหารเรื่องกองทัพนะคะ อาจารย์ ก็อยากให้อาจารย์พูดเรื่องการอนุโมทนาบาป อนุโมทนาบุญนะคะ สักนิดหน่อยค่ะ เชิญค่ะ
เราอนุโมทนาบาปเป็นยังไง หมายความว่ายินดีเห็นดีด้วยใช่ไหม
ใช่ค่ะอาจารย์ ส่งเสริมสนับสนุนให้เขาฆ่ากันประหัตประหารกันนะคะ เป็นการอนุโมทนาบาปอะค่ะ
แล้วก็ มันก็มีทุกยุคทุกสมัยแหละนะครับทุกยุคทุกสมัยเลยไม่ว่าสมัยใด สมัยพระพุทธเจ้าอุบัติมีไหมมีนะครับ มีนะ ประหารกันด้วย วาทะก็มีนะครับใช้วาทะ บางที พุทธศาสนาก็ต้อง ปรับ ก็เรียกว่าปรับปวาทะนะครับ เรื่องด้วยคำพูดนี่เลยครับ บางทีก็ รบกันด้วยคำพูดนะครับแม่มีปรวาทีมีสกวาที มี อธิกรณ์เรียกว่าวิวาทาธิกรณ์ อาปัตตาธิกรณ์ วิวาทาธิกรณ์ วิวาทกัน นะครับอธิกรณ์อธิกรณะ
มีความคิดเหมือนกันไหมครับ
แล้วก็
สวัสดีครับ
ครับสวัสดี
ผมเป็นคนรุ่นใหม่ ผมมีความคิดว่า เมืองไทยในเมืองไทยขณะเนี้ย คนที่นับถือศาสนาพุทธเนี่ย ที่เขียนในบัตรประชาชนว่านับถือศาสนาพุทธ คนส่วนมากล้วนแล้วไม่รู้ว่า ศาสนาพุทธสอนอะไร และมันยิ่งเยอะขึ้นเรื่อยๆ ในเด็กรุ่นใหม่ๆที่เกิดมา เขารู้แค่ว่าเขาศาสนาพุทธ แต่ เขาไม่รู้ว่าพุทธศาสนาสอนอะไร ที่ผมสังเกตเห็นน่ะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่เพิ่มขึ้นคือ คนไร้ศาสนา คนที่ไม่นับถืออะไรเลย เพิ่มขึ้นเยอะ แต่ถ้าเขาได้ศึกษาศาสนาพุทธเนี่ย เขาจะรู้ชีวิต หรือเขาจะคิดได้มากกว่านี้ แต่ว่า ในตอนนี้คนโฟกัสผิดที่ อย่างเช่นผมดูข่าว ในตอนเนี้ยพระ มียศที่ เขาพระราชทานยศให้พระเหล่านี้ พอทำผิด ผู้คนที่ศรัทธาที่เคยให้เงินบริจาครถเบนซ์บริจาคนู่นนี่นั่น หรืออ่านคอมเมนต์ดูใน TikTok คนในศาสนาพุทธเองนะ ที่คอมเมนต์ คนคอมเมนต์เขายังไม่เข้าใจหลักของศาสนาเลยเขาก็คอมเมนต์ว่า กูทำบุญกับพ่อแม่ดีกว่า ไม่อยากไปทำบุญกับพระนู่นนี่นั่นเต็มเกี้ยงที่ว่าพระหรือเหมารวมว่าไม่ดีศาสนา นู่นนี่นั่น แต่คนเหล่านี้เขาไม่ได้มีความรู้เลย ตรงที่ คำสอนของศาสนาพุทธ ถ้าเขาได้ศึกษาเขาจะรู้ว่าพระพุทธเจ้าเขาไม่ได้ให้ยึดติดกับตัวบุคคล ไม่ได้ให้ยึดติดกับพระองค์นี้หรือพระองค์นี้หรือพระองค์นั้นเพราะเราไม่รู้ว่าเขา บรรลุ มรรคผลหรือเขาเดินตามหลักคำสอนมากน้อยแค่ไหนแต่พระพุทธเจ้าให้เคารพในพระธรรมคำสอน ให้พระธรรมเป็นศาสดาแทนพระองค์ คนที่คอมเมนต์ ทำนองว่า เนี่ยศาสนาพุทธฉันไม่นับโอ้ดูดิดูพระทำนู่นดูพระทำนี่นั่นนี่นั่นอะไรเงี้ยเขาว่าผมเปิดเจอทิ้ง 3-4 พันคอมเมนต์อย่างเงี้ย คนเขาไม่เข้าใจว่า ตนเองที่นับถือศาสนาพุทธอยู่ยังไม่ศึกษาหลักคำสอน แล้วมีความคิดที่ผิดแบบนี้พระทำผิดก็นั่นตัวบุคคลไม่ใช่เหมารวมทั้งศาสนา เพราะ คำสอนอยู่ยังไงก็อยู่อย่างนั้นยึดตามหลักคำสอนที่พระพุทธเจ้าตรัสออกมาดีกว่าไปยึดตัวบุคคลทำให้เราหมดศรัทธาในพุทธศาสนามันเป็นความคิดที่ผิด ใช่ไหมครับคิดเหมือนกันไหมครับ
ก็ นั่นคือการ คุณภาพเรียกคุณภาพ
ครับ
คุณภาพ ของศาสนิกหรือไม่ใช่ศาสนิกก็แล้วแต่นะครับ
เนาะใช่ครับโอ้เข้าใจ
จริงๆก็คือ ข้อประพฤติปฏิบัติ
อ่า
เรื่องราวต่างๆก็มีมาตั้งแต่สมัยพุทธกาลแล้วนะครับคืออดีตกาลก็มี ในปัจจุบันก็มีต่อไปก็มีสองกลุ่มนี่แหละก็คือกลุ่มที่ เห็นชอบกับเห็นผิดนี่นะครับหรือผู้ประพฤติชอบกับประพฤติผิด มันก็เป็นไปทุกยุคทุกสมัย นะครับ ทีนี้ข้อสำคัญอย่างที่ผมเคยเรียนนะ ว่า พระพุทธศาสนาจะเจริญเนี่ยต้องเจริญอยู่ที่จิตใจของเรานะ แต่ถ้าจะเสื่อมก็เสื่อมที่จิตใจของเรา ไม่ได้อยู่ที่ผู้อื่น ถ้าจิตของเราเป็นอกุศลก็นั่นแหละพุทธศาสนาเสื่อม แต่เมื่อไรจิตเป็นกุศล นั่นแหละก็ถือว่าพุทธศาสนาคำสอนของพุทธเจ้าเนี่ยเจริญ นะครับ ถ้าไปเจริญกับผู้อื่นแต่ของเราเสื่อมเนี่ยก็คือเราก็ไม่ได้ประโยชน์อะไรนะครับ นี่ผู้อื่นเขาเสื่อมแต่ของเราเจริญเนี่ย คือได้ประโยชน์แน่ นะครับได้ประโยชน์แน่ๆเลย ทีนี้อย่างที่เรียนนะครับคำสอนในทางพุทธศาสนาเนี่ยมองเป็นปัจเจกก็จะเป็นปัจเจก นะครับ ก็คือเหมือนกับว่าใครทำใครได้ใครกินใครอิ่ม
ใช่ครับถูกมาก
ข้อนี้สำคัญ เพราะว่า
ใช่
ถ้าเรามุ่งมองแต่ผู้อื่นเนี่ยบางทีเราก็กลายเป็นผู้พลาดจากประโยชน์ของตนเอง
ใช่ครับ
ก็
ในบางทีผมไม่ได้อยากไปสอนใครแต่แบบว่า ผมเห็นเขานับถือศาสนาพุทธด้วยกันแต่ว่าเขามีความคิดไปในด้านที่ผิด ที่มองเราที่มองศาสนาที่ตนเองนับถือไปในทางที่ผิดผมอยากให้เขาศึกษาคำสอน ไม่ใช่ยึดเอาเงินไปทุ่มทำบุญกับพระที่เราชอบตูมซื้อรถซื้อนู่นตูมอย่างเงี้ย มันก็ไม่ใช่สักทีเดียว ผมเป็นคนใช้หลักเหตุผลเป็นหลักผมไม่ได้เชื่ออะไรเลยนะ ผมศึกษาสามศาสนาเลย คริสต์อิสลามแล้วก็พุทธคืออ่านนะพูดง่ายๆว่าอ่าน สองศาสนาแรกคือคริสต์อิสลาม ไม่มีข้อพิสูจน์ หรือสามารถ พิสูจน์ได้ ด้วยตอนมีชีวิตคำสอนของสองศาสนานี้ เราสอนให้เชื่อ แล้วตายไปเองถึงจะรู้ คนทำดีได้ไปอยู่กับพระผู้เป็นได้ไปอยู่กับพระเจ้าได้ไปเฝ้าพระเจ้าอะไรเงี้ย มีศาสนาเดียวที่มีหลักเหตุผลและพิสูจน์ได้ด้วยตัวเองคือศาสนาพุทธ สองศาสนาแรกไม่มีหลักข้อพิสูจน์ใดๆสอนออกมาแต่สอนให้เชื่ออย่างเดียว เชื่อ ในหลักศาสนาว่าพระเจ้ามีจริงนู่นนี่นั่นอะไรอย่างนี้แต่ไม่มีเหตุผลรองรับในการ ไอเนี่ยที่เราจะพิสูจน์ทราบไม่สามารถพิสูจน์ทราบได้มีศาสนาพุทธศาสนาเดียวที่ มีเหตุผลและสามารถพิสูจน์ทราบได้ด้วยตนเอง เนี่ยผมศึกษามาตอนแรกผมสงสัยอย่างเงี้ยมันคืออะไรกันแน่ มันมาจาก อะไรเงี้ยผมก็ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ
พี่ตู่
แล้ว
นะครับก็ นะ ก็เป็นการแสดงความคิดเห็นนะครับ ก็อย่างที่เรียนนะครับอย่างที่เรียนว่า ในทางพุทธศาสนาความเป็นกุศลและอกุศลเนี่ยมันอยู่ที่ ภาวะจิตใจของเรานะครับ กุศลธรรมมาหรืออกุศลธรรมมาเนี่ย เป็นภาวะของจิต ที่ประกอบกับ กุศลเหตุหรือว่าอกุศลเหตุในขณะนั้น นะครับเป็นโลภะโทสะโมหะหรือว่า อโลภะโทสะอโมหะเข้าประกอบกับจิตในขณะนั้นนั้น แล้วก็ต้องจิตของเราด้วย หรือจะเป็นกุศลอกุศลเป็นบุญหรือเป็นบาปก็ต้องประกอบกับจิตของบุคคลนั้นๆมันก็เหมือนกับการเป็น ปัจเจกะปัจเจก นะครับหรือแม้แต่การบรรลุ การรู้การเข้าใจเนี่ย ก็ยังเป็นของปัจเจกอยู่ดีนะครับ เป็นของเฉพาะตนอยู่ดี ทีนี้อย่างที่เรียนนะครับว่า บางทีเราก็ไปมุ่งมอง ผู้อื่น นะครับมุ่งมองผู้อื่น ทีนี้ ได้ตัวตนเองเนี่ยเป็นตัวที่ค่อนข้างสำคัญนะครับอย่างที่เรียน นี่มาเข้า ที่คุณยายแอนให้แสดงนี่นะครับ ในเรื่องราวของสมัยปัจจุบันนี้ นะครับมันก็เนื่องจากว่าการสื่อสารเนี่ยมันเยอะนะครับการที่จะได้ศึกษาเรียนรู้อารมณ์ที่ผ่านมาทางตาหูจมูกลิ้น กายใจตรงนี้นะครับมีทุกช่องทางเลย นะครับ เราจะอยู่ในส่วนไหนมุมอยู่คนเดียวหรืออยู่ท่ามกลางเพื่อนฝูงนะครับ ก็สามารถรับรู้ข้อมูลทุกอย่างได้หมด ทีนี้การจะกรองข้อมูลเพื่อ ให้รู้ว่าส่วนไหนจะเป็นประโยชน์เป็นโทษแก่เราเนี่ยนะครับ บางทีก็ตัวเรานี่แหละเป็นศูนย์กลางอย่างที่เรียนนะครับ ว่าเรามีแนวโน้มมีทัศนคติ มีความโน้มเอียง มีอคติในลักษณะอย่างไร นะครับตรงนั้นแล้วจะเป็นตัว ใหญ่กำหนดคุณค่าของเราเองว่า เราจะทำกุศลให้เกิดขึ้นได้หรือว่าอกุศลจะเกิดขึ้นครอบงำ อย่างที่ท่านกล่าวนะครับว่า อารมณ์ภายนอกหรืออายตนะภายนอกนะครับ เปรียบเสมือนกับโจรมาปล้น อายตนะภายนอกเหมือนกับเป็นโจรมาปล้น แต่ พอเรารับรู้ปุ๊บถ้าขาดสติสัมปชัญญะขาดโยนิโสมนสิการ อารมณ์ทางตาทางหูจมูกลิ้นกาย หรือธรรมารมณ์นั่นแหละครับ จะเข้ามาปล้น ปล้นอะไร ปล้นกุศลนั่นแหละ ปล้นความดี ปล้นแล้วเขาไม่เอาไปนะ คือทำให้กุศลนั้นมันหายไปจากเรานะไปทำลายกุศลของเราเรียกว่าปล้น ปล้นเนี่ยเขาไม่ได้เอาความดีของเราไปนะ มันก็อาจจะ พูดอย่างนั้นก็ จริงๆอารมณ์เนี่ยมันก็เป็นธรรมดานะครับก็ดีบ้างไม่ดีบ้างที่เรารับรู้ทั้งตาทั้งหู ถ้ามันครบองค์ประกอบแล้วเนี่ยตาหูของเราก็ต้องรับรู้ นะครับ แล้วมันจะเกิดขึ้นเนี่ยมันก็เกิดขึ้นกับใครก็ได้เป็นปุถุชนธรรมดาทั่วไปหรือเป็นพระอริยบุคคลเป็นพระอรหันต์ก็ได้ รูปารมณ์สัทธารมณ์นี่นะครับ ที่ไม่ดี แต่มันขึ้นอยู่กับเราทีนี้ ขึ้นอยู่กับบุคคลนั้นๆเลยว่า จะถูกจะยอมให้มันปล้น หรือว่า ฉันมีสติสัมปชัญญะสมบูรณ์ไม่ยอมให้เขาปล้นความดีเราไปได้ ในพุทธศาสนาก็ อย่างที่เรียนก็จะเน้นตรงนี้เลยครับ เน้นตรงความที่บุคคลนั้นเป็นผู้มากด้วยกุศลมีสติสัมปชัญญะ ยานิโสตานิโลกัตตมิงนะครับกระแสเราใดมีอยู่ในโลก สติเตสังนิวารณัง สติเป็นเครื่องกั้นกระแสเหล่านั้น นะโสตานังสังวรังพลูมิ หมายถึงพระตถาคตเจ้าเนี่ย ตัดความสำรวม นะครับความสำรวมความระมัดระวังเนี่ยเป็นสิ่งสำคัญ ตัดในมุ่งหมายถึงตัวสติ สติเป็นความไม่ประมาท นะครับเป็นตัว กีดกั้นนะครับนิวารณะ และสติ กีดกั้นเนี่ยยังไม่พอ นะครับต้องอาศัยปัญญาด้วยปัญญาเยเตปิทีเรนะ ปัญญาเป็นตัวตัดทำลาย นะ เรารับรู้อารมณ์ตลอดเวลานะครับเมื่อเหตุปัจจัยถึงพร้อมนะครับจักขุประสาทกระทบรูปารมณ์เกิดจักขุวิญญาณ ประมวลลงสู่ธาตุนุวัติกามโนทวารวิถีนะครับ ประมวลเป็นภาพออกมาปรากฏว่าเป็นสิ่งที่ น่าชอบใจบ้างไม่น่าชอบใจบ้าง ถ้าเผลอสติ นะไม่มีโยนิโสมนสิการก็คือลงฝ่ายอกุศลชวนะ นี่สติมันก็ป้องกันไม่ไหวไม่ได้เพราะอารมณ์เรารับรู้อารมณ์ทางมากมายนะครับ แต่ละวันแต่ละวันแต่ละช่วง สติ ไม่ดัน ทีนี้ สติจะป้องกันได้ดีเนี่ยมันก็ต้องมีช่วยตัวช่วยก็คือปัญญาเนี่ยนะครับคือจะต้องสลัด ต้องเข้าใจสภาพอารมณ์นั้นตามความเป็นจริงแล้วก็สลัดอารมณ์นั้นออกไป สติเป็นเครื่องกั้นกระแส แต่ว่าปัญญาเป็นตัวตัดทำลาย เหมือนกับน้ำที่มันไหลเข้ามาสู่เขื่อน ถ้ามันไหลมาเรื่อยๆเรื่อยๆแล้วก็จะล้นเขื่อน คนผู้ฉลาดก็ต้องมีหาหนทางให้มัน ไหลออกไป ทางใดทางหนึ่งเพื่อให้เกิดประโยชน์ นะครับ นะ ไม่ให้เขื่อนมันพังทลายนะครับมันรับไม่ไหว ทีนี้สติของเราที่จะป้องกันเนี่ยนะครับ ต้องมีปัญญาเข้ามาช่วยเหลือ คือกำลังของศัตรูมันเยอะก็ต้องใช้กำลังของปัญญาเนี่ยตัดทำลาย นะครับตัดทำลายบั่นทอนและบั่นทอนกำลังของข้าศึก แต่จะให้ บุคคลคอยป้องกันอย่างเดียวเนี่ยไม่ไหว นะครับ